สวัสดีครับไคโตเฮ็ดหยังเบยใส่แต่แพมเพิร์ด <laughs> เจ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 ป้าป้ามามาสิพาไปอาบน้ำปะลูกปะ มาจะพาไปอาบน้ำปะ เณรน้อยเจ้าปัญญา อย่า อย่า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 ไปอาบน้ำกันเถอะไปอาบน้ำดีกว่า หัวหลุนหลุนได้หัวโหนกโหนกหัวโหนกโหนกก็ได้หัวหลุนหลุน ไม่เอาไม่พูดวะลูกทำยังไงไม่เอาไม่พูด ไม่เอาไม่พูดไม่เอาไม่พูดไม่เอาไม่พูดไม่ <laughs> อย่าเห็ดถมันวินลูกมันวิน ปะมามาพาไปอาบน้ำปะ อาบน้ำมาเถอะอาบน้ำกันเถอะ อาบน้ำกันเถอะ <laughs> ทำอีกทีทำอีกทีจะให้กินนมทำอีกทีอะยะ อะยะ อะ อากี้แฮมมาแฮมมาแฮมมา แฮมมาแฮมมาแฮมมาอะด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 ะแฮมมาแฮมมาแฮมมา แฮมมาแฮมมาแฮมมาอะไร ป้าป่าโมโหไหมามา ตาทางให้โตทำไมถ้าเกิดมันบาดหัวสิว่าจังไดเพิ่นว่า มามา มามาถือป้าป่าดา มามาถือป้าป่าดาว่าตัดผมให้น้องไข่โต ป้าป่าบอกว่าเป็นบ้าตี้ว่าซั่น ป้าป่าบอกว่าเป็นบ้าตี้คือตัดผมให้น้องไข่โตว่าซั่นว่า คันบาดหัวไผสิรับผิดชอบว่าซั่น มาม่าก็เลยว่ามันบ่บาดดอกมาม่าตัดให้อย่างดีบ่มีแผลเลย มันแต่ห้อยผ้าอ้อมกินผมมันล่ะ เจ้ เจ้เณรน้อยเจ้าปัญญาเจ้ อันเณรน้อยเจ้าปัญญาของมาม่า เจ้าจึงจึงก็เจ้าจึงจึง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สิไปเอาไปอาบน้ำมาอยากเลยถอดเป็นกางเกงแล้วออก อาบน้ำไปลูกไปเอา อะไรก่อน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 ก่อนจ้ะนะ อะไรกันอะไรกัน อะไรกันอะไรกัน กันกันกัน บายบาย เออบายบายไม่เอาไม่พูดไม่เอาไม่พูด สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม เก่งจังเลย เก่งจังเลยยายเป็นบ่าวเหรอเด้อน้องไข่โตเนี่ยตัดผมไม่หัวใหญ่ๆว่ะ ยืนตรงยืนตรงยืนตรงตั้งไข่ล่มเร็วตั้งไข่ล่มต้มไก่กินไข่ตกดินไม่ได้กินไข่ต้มยืนตรงยืนตรงยืนตรงมา shake hand ยืนทัดเตะ ยืนเหรอยืนยืน ยืนตรงยืนโอเคยืนแล้ว ยืนแล้วยืนนานๆเลยลูก ยืนนานๆเลย เอาจะพาไปอาบน้ำติทุ่มนึงแล้วตัวนี้ปัดโทปัดโทปัดโท ลืมไปเลย อาบน้ำไปลูกปะเบิ่งเอาทิชชู่ไปยองเล่นอยู่พูน ขายาวยาวขายาวยาว เอาแนวตีคาดผมมาเลยเนี่ย ขาเรายาวยาวได้น้องไข่โต เหมือนขาผู้หญิงเลยนะคะ ยาย สวัสดีค่ะ น้องไข่โตจะมาล่อกินหม่ำมัมใช่ไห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 ม คุยกับป๊าป๊าเสร็จเมื่อกี้นี้ แต่ว่าอายะอัดหน้าจอไว้มันละบ่มีเสียงพี่น้องเอ้ย มีแต่ภาพไม่มีเสียง ก็เลยจะไม่ได้เอาลงให้ FC ดูหรอกว่าเสียเบิ่งเงินป้าป่ากับน้องไข่โตเขาหยอกกันผ่านโทรศัพท์ ขอไปจิจะไปจิ ไปจิจะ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 ไอแฮมมาแฮมมาแฮมมาไอขี่แฮมมาไอแฮมมาไอกัดมือ อย่าทำมามาอะไรกัดแต่ นั่นนั่นไอ้เยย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 อะเดี๋ยวพี่กระต่ายมาลูกกระต่ายไปไหน ใส่งี้ ใส่งี้โดโกโดโกไหนมาม่าเช็คดูสิฟันงอกกี่เล่มแล้ว โอ้ไกลแล้วนี่ไกลแล้ว หัวกะนกหัวกะนกนกนก จับ จับปูดำเอากระต่ายมาแล้วกระต่าย กระต่ายขึ้นมาสิ กระต่ายน้อย แล้วสิมุดเข่าหูก็เอา <laughs> ไอ้ข้าน้อยขอคารวะมามา หิวนมหิวนมหิวนม หิวนมละสิหิวนมละสิ มาดูเณรน้อยเจ้าปัญญาเขากินนม จึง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  เอาปิดไว้ปิดไว้ FC สิเห็น กินนมกินนม กินมัมมัมกะได้กินมัมมัมท่ากินนมแบบพิสดารเลยนะคะท่ากินนมของเณรน้อยเจ้าปัญญา ตีลังกากิน เออ กินดีๆลูกกินดีๆ คนเก่งเดี๋ยวมาม่าจะพาไปอาบน้ำไปอุฟุโรนะคะ ดูน้องไข่เบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ยน้องไข่โต เจ้าก็อย่าเฮ็ดข่อยคักแน่เลยถอลูกเอ้ยกินคักกินแน่พี่น้อง เบิ่งมึง ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเลยเนี่ย ลูกเจ้าเป็นคือลูกอายาปะ ลูกอายาล่ะเป็นแบบนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าลูกคนอื่นเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ <laughs> ถ้ากินนมแบบพิสดารมากๆเลยนะคะกองดากกองก้นกินป่ะนะ เรายังกินได้เด้เรายังกินได้อีกเด้ FC ค่ะ ดูดิมันขา ขากับพ่อขา กินลูกกิน ใหญ่ปานนี้ก็ยังมาคุ้มกินนมกันอยู่โอ้ยเนาะ ใหญ่ขนาดนี้ยังมาคุ้มกินนม ใหญ่ขนาดนี้ยังมาคุ้มกินมัมมัมมัมมา มามา มาขึ้นมากินมาขึ้นมากินแล้ว มัน กินข้างนั่นแล้วก็กินข้างนี่กินข้างนี่แล้วก็กินข้างนั่น <laughs> โอ้ย ให้ FC ดูทุกอริยบถของน้องนะคะ พี่น้องเอ้ย วิถีซามูไรแม่ลูกอ่อน มันไม่ธรรมดาคักแน่ไรสอลูกเอ้ย กินคักๆเลยกินคักๆเลยดู <laughs> FC เอ้ยเบิ่งน้องเบิ่งใดกับเบิ่งเอาเด้อลูกชายผู้ใด ลูกชายใครเอ่ยเนี่ย ลูกชาย FC คนไหนเนี่ย ไปอาบน้ำไปลูกไป คนเก่ง คนเก่งหัวเนน้อยเจ้าปัญญา หัวเนน้อยเจ้าปัญญา จ้าเอ๋ ป้า อีคิวสั่งครับคือเสียงดังแท้ครับ <laughs> ทรงผมเจ้าคือเท่แต่ว่า อะใกล้โต๊ะ พออ้อมกินผม พออ้อมกินผมพออ้อมกินผม อีคิวสั่ง อีคิวสั่งอะไรอีคิวสั่ง ตัดผม1 วันผมดำแล้วนะคะ เริ่มยาวแล้ว ป้าป่าบอกว่าอย่าไปส้นใส่เด้ออย่าไปส้นใส่เด้อเฮ้ย ทรงนี้ท่านได้แต่ใดมา <laughs> ยาว ทรงปงเหน่ง เออหากระต่ายสิลูกเออพี่กระต่ายว่ะพี่กระต่ายครับป้อม แล้วหากระต่ายตัว แล้วหากระต่ายตัวน้องให้ตัวชิโร่วะชิโร่ไปใส่ชิโร่ ชิโร่ไปใส่ลูก พูนชิโร่ชิโร่อยู่น้ำโดราเอมอนเห็นป่ะเห็นตาหาง ให้โตะ เป็นอย่างลูก พูดไหมชิโร่ไหม ไอ้โตชิโร่โมโก โมโกได้ ชิโร่จะ ไปเอาชิโร่มาน้ำเด้อลูกไปนะ คนน่ะเห็นตาหางเห็นตาดากคนน่ะ เอาชิโร่มาน้ำเร็ว เร็ว เอาพี่ชิโร่มาด้วยเร็ว สงสารพี่ชิโร่นะไปเอาพี่ชิโร่มาด้วยเร็วเร็ว ไปไป หักหักหักกระต่าย จุ จิ